พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่นะมันสิให้เบิ่ง
เอาบ้านมนเอิ้นต้นหยังเอา
ต้นสามสา
เออเนี่ยต้นซ้ำสาใหญ่ ซุมื้อนี้ต้องอนุรักษ์นะบ่ค่อยมีแล้ว
เบิ่งในมือใช่
คันแม่เนาะมีโดรนเนาะแม่เนาะบินโดรนเบิ่งคือสิสวยเขาเนาะ
มันเป็นปุ่มมันอยากได้เด้มันอยากไปปลูกอยู่หน้าบ้านไหม
ว่าเจ้ารู้ว่าจักปีนี่ต้นนี่ ตั้งแต่พ่อแมวเขานี่เกิดเด้อ
ใหญ่คักอลีเนาะพี่น้องเนาะ
100กว่าปี200ปีแล้วต้นนี่คิดว่านะ
ไปเฮาบัดนี้ไปหาตามล่ายังก็ตามล่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข่อยสิให้บ่าวเพชรพาข่อยเลาะไปหาเก็บผักกุ่มพี่น้องค่ะมันสิมีบ่เดี๋ยวสิไปหาแถวริมโขงพี่น้อง ที่ว่ามันเกิดจากธรรมชาติเนาะค่ะเนาะบ่ได้ไปลักบ่ได้ไปเล็มของไผเด้อไปเบิ่งแบบมองได้แบบมันออกจากธรรมชาติแถวริมโขงปกตินะคูเถื่อนมันก็สิมีเด้อพี่น้องคืออยากกินส้มผักกุ่มแม่พี่น้องค่ะต้นนี้มองข่อยกินข้าวนะก็มีแต่ว่ามันสูงนะบ่ได้นะก็เกิดธรรมชาติก็สามารถเก็บได้คือกันเพราะว่า
โวยานตกน้ำโขง
ฮะ
มันไกลน้ำโขงขึ้นไปตกว่าหัน
ถามป้าแล้วองหนึ่งนี่ว่าเก็บได้บ่
ได้มันขึ้นธรรมชาติ
ป้าแล้วบอกเก็บได้แต่ว่ามันสูงจะเอาได้อยู่ตีแล้วว่ามันขึ้นธรรมชาติแต่ก็เลยว่าไปหาหม่องใหม่ถ้าเถื่อมันมีเนาะพี่น้องมีก็เอาบ่มีก็บ่เอาเนาะค่ะเนาะ
แล้วว่าผู้ใดที่ไปปลูกอยู่หันมันของหลวง
แม่นค่ะ
ธรรมชาติ
โอเคค่ะท้องฟ้าก็เป็นครึ้มๆพ่อแม่พี่น้องจ๋า เบิ่งเด้อค่ะเด้อคือฝนสิตกเนี่ยมันก็อยากให้ตกอยู่จ้ะมันร้อนแห้งเนาะค่ะเนาะ ถ้าตกในดินเฮาก็สิชุ่มชื่นเออพอดีเลยพ่อ
อะไรครับ
ไหนๆก็ได้มาแล้ว ขากลับซื้อต้นไม้ให้หน่อยนะสัก3 ต้น
จะเอาต้นอะไรอีก
ต้นบางมี2 หน่วย2 ต้น
ต้นลงมีวันปลูกวันได้ตายวันนั้นเอาลองอีก
มัน ไม่ได้ตายอันมันไปซับมันเสียหยามันไปซับเหงามันเลยตายพ่อแม่พี่น้องค่ะ
อ๋อ
จริงแล้วมันก็ไม่ได้ตายหรอก เสียหยาเสียไปเสียมาไปซับหากมัน เอ็กซิเดนซาบาทนี่ไปค่ะบาทนี่ขากลับเขาจะสิแวะซื้อต้นไม้ ก็สิเลาะไปตามริมโขงพี่น้องค่ะ อันนี้ก็เลาะไปตามริมโขงเด้อพ่อแม่พี่น้อง ท่านนี้ก็มีไฮ่มีนาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะข้างถนนหนทางเฮานี่แหละ จังหวัดมุกดาหารเนี่ยก็เป็นจังหวัดที่น่าอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเป็นแบบว่า ส่วนมากเขาก็ต้องจะแต่ละเฮือนเขาก็สิปลูกผักเนาะค่ะเนาะเป็นอาชีพหลักเลยนะจากที่ข้อยเห็นมาเด้อจากที่ข้อยสังเกตข้อยไปอยู่จังหวัดใดข้อยสิสังเกตเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเพิ่นก็สิเป็นแบบปลูกผักขายส่งตลาดเนาะเป็นอาชีพของเพิ่นของชาวบ้าน จักสิเฮ็ดหยังเนาะบ้านเฮาค่ะเนาะพี่น้องผู้ใดมีเงินมีคำมันก็ ลงทุนเฮ็ดแนวอื่นแต่ว่าปลูกผักปลูกหญ้าก็ลงทุนคือกันแหละพี่น้องค่ะ ลงทุนลงแฮงเนาะค่ะเนาะแต่ว่าผักบ้านเฮามันถูกมันก็ดีแนวนึงแต่ถ้าเฮาเฮ็ดน้อยๆมันก็บ่ได้กำไรดอกเฮาต้องเฮ็ดแบบหลายๆชนิดเนาะพี่น้องค่ะ หมู่บ้านน่าอยู่เนาะค่ะเนาะ อยู่ริมโขงสถานที่ท่องเที่ยวก็เยอะแยะแต่ว่าช่วงนี้ก็จะเงียบเหงาในจักหน่อยเพราะว่าโควิดเด้อพ่อแม่พี่น้องก็รู้ๆกันเนาะค่ะเนาะโควิด โควิดก็ระบาดไปเบิดแต่ละจังหวัดแต่ว่าโควิดซุมื้อนี่ก็มันก็บ่เป็นตาย้านคือเที่ยวแรกเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ เฮาแบบว่าเฮาฉีดยงฉีดยาแล้วมันก็สิเป็นหวัดเป็นหยังอยู่ถ้าบ่สบายก็กักตัวอยู่เรือนอยู่ซาน2อาทิตย์กินยาแล้วก็หายแล้วก็เซาเนาะค่ะเนาะ ก็สำบาย
โควิด บ่เป็นตาย้านคือมาแรกๆเนาะ
แม่น
ตอนมาแรกๆนี่ล้วนเอาชีวิตไปโอ
บ้านหลังนั้น้ก็งามจอย แม่นค่ะมาแรกๆมาลงปอดเลยเสียชีวิต
มันทันได้มีวัคซีนเด้
ดารานักร้องเฮาก็เสียชีวิตจากโควิดนี่ก็หลายคนอยู่เด้พี่น้องค่ะปีที่แล้วเนาะ
ใช่แล้ว
ร้ายแรงอยู่ ปีนี้ก็เอาละค่ะเฮาก็สู้ไปนำกันสู้ทั้งโควิดสู้ทั้งสงครามสู้ทั้งทุกสิ่งทุกอย่างสู้เพื่อจะอยู่ได้ยามใดก็คือยามนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องจ้า
สู้เพื่อน้องมานะของเฮาต่อไป และเพื่อพี่น้อง
ค่ะ
FC ที่เพิ่นคอยให้กำลังใจเฮา
มันก็สู้เพื่อลูก เพื่อบ่าวเพชรข่อยนี่แหละจักสิสู้เพื่อไผถ้าบ่มีสองคนนี่ก็จักสิมีชีวิตอยู่อีกต่อไปเพื่ออะไรก็มาฮู้คือกันเด้อพี่น้อง ถ้าไม่มีลูกไม่มีผัว ก็บ่ฮู้ว่าสิอยู่กับไผว่าบ่มีผู้ใด เนาะค่ะเนาะก็อยู่ไปนั่นแหละ ถึงเวลานั่นคนเฮาบ่ฮู้จักมันสิเป็นแนวใดแนวใด
ใช่
ทำใจบ่ได้พี่น้องค่ะแต่มันก็ต้องทำใจมันคือความจริงทุกสิ่งทุกอย่าง เอ้ยหาเบิ่งอันผักกุ่มกันเด้อบาดนี้เด้อ เบิ่งต้นผักขี้เหล็กก็งามงามพ่อแม่พี่น้องพ่อเลื่อนรถไปอีกหน่อย สิถ่ายให้ป้าลุงเบิ่งออนซ่อนซื่อๆดอก ข้อยบ่เก็บดอกพี่น้องแถวบ้านข้อยก็บ่อึดยามนี่ปลูก โอ้ยแกงกระเป๋าเลยพี่น้องค่ะข้อยก็มาฮอดพี่ได้พี่น้องข้อยเลาะพี่น้องค่ะสายเลาะ <laughs> ฝนตกฝนตกแล้วจ้าทุกคน
แล้วจะได้เก็บไหมผักกุมเจ้าเนี่ย
ไม่ได้เก็บแล้วจ้ามันไม่มีจ้า
โอ้ยคนที่มาเก็บผักก็มาตกห้ามคนมา
<laughs> ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะเบิ่งตามทางไปฝนตกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือบ่ได้เก็บดอกผักมื้อนี้ก็สิได้ถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่แหละเด้อจ้าเด้อ
บุญมีแต่กรรมบัง
เพราะว่าเขาสิไปหาเก็บผักกุ่มแคมของข่อยเลยบ่ได้ไปหาเก็บแต่ฝนตกห้ำหัว นี่บ่เขาเอิ้นว่าบาปกรรมค่ะพี่น้องค่ะ อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง
พระเจ้าปลูกผัก
หยอกซื่อๆเด้อพี่น้องค่ะ ฝนตกค่ะเฮาก็สิเมื่อเนาะพ่อเนาะหาทางเมื่อ
เมื่อตอนแล้วพี่น้อง
ไปเบิ่งบรรยากาศ ว่าเฮือนเฮาตกบ่เนาะอยากให้ตกแบบนี้เด้เนาะฝนเซาเลยได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยท้องฟ้าแจ่มใส ถ้าฝนเซาแบบนี้เด้อพี่น้องค่ะกระป๋อมก็สิออกแล้วเนาะกระป๋อมเต็มเนี่ยพี่น้องค่ะ
ที่นี่ก็เห็นเด็กน้อยขี่ผ่านมาเขาหาอะไรของอะไรยิงอยู่
เขากระป๋อมเนาะเพิ่นน่ะโอ้อันนี้โรงงานยังคือมีโรงงานอยู่นี่ พี่น้องเอาบ่มีฝนเด้อค่ะอยู่นี่บ่มีฝนค่ะ
เอาพี่น้อง วันนี้ว่าจะพาไป หาเก็บผักกุ่มขี่รถ30กว่ากิโลก็บ่ได้เก็บฝนตกค่ำหัว วันนี้ขากลับไปซื้อต้นไม้
โอ้แม่กวดหมด
ขากลับไปซื้อต้นไม้ก็บ่กล้าลงวันนี้ว่าฝนตกแห้งมาวันนี้แล้วครับวันนี้ครับ เป็นอันว่าบ่ได้เก็บบ่ได้ซื้อต้นไม้เลยเดี๋ยวจะไปใหม่พี่น้องเลย วันนี้มาเฮ็ดหยังวันนี้ครับ
โอ้ยทั้งหมดมันมาตึงใส่กรอก มันเต็มเพื่อนอยู่ กวดหมดออกก่อน
หมดมันตึกใส่กอกกันนั่นมาน่ากินใส่กอกแล้วมันหลุดปากหลุดหยังเพิ่นมันเหี่ยลงพื้น
หมดไวเนาะ
กวดมือถือข่อยออกไปน้ำเดิน
น้ำมันละแม่สิกวดออกไปหน้าบ้าน หมดไวเลย
เป็นไดไฟใส่ดีบ่ไฟโอ้มันเหมือนนะเด้อพี่น้อง นี่มือถือข่อยก็อยากมึนๆเนี่ยขอโทษขออภัย ข่อยใส่ซัมซุงไทย แล้วเร่งแสงให้มันบ่เนี่ย เป็นยังไงกวาดดีบ่ไม่ไฟ
เส้นไม่ปล่อยปักมือบาด
ฮะ
เส้นปักมือกู
ผลสุดท้ายก็จะได้มาทายเฮียนเจ้าของเขาล่ะพี่น้อง ไปทายทั้งนอกก็ว่าเป็นใจฝนก็ได้ เลยได้มากวดเฮียนกวดซ่านเอามดแดงออกคือเขาแม่พี่น้องเมื่อนั้น แม่จะเบิ่งลูกเจ้า มันนอนใส่พัดลมไหมพี่น้อง
ใส่
เอาเต็มที่หมอนที่ใส่หมอนนั่นน่ะ ว่านเพิ่นถูได้เมื่อวานวันนี้เพิ่นสิกวดออกเอากวดมดแดงกวดหยังออก
หมดหลายหลาย
บัดไปทั้งนอกฝนมาตกแห้งแห้งมันเข้ามาแถวบ้านเฮาบัดบ่ตกแม่พี่น้องเอ้ยมาวัดเฮียนมันแห้งเอาหม้ออยู่ มันตกแต่อยู่หม้องที่เฮาไปกินข้าวแล้วก็ไปหาเก็บมันไปหาเก็บใบผักกุ่มมันล่ะ แปลก บ้านโนนสะอาดฝนบ่ตก ห้องนอนพอนะ บ่หกดอกพอก็สะอาดอยู่ มาหน่อยคนโก ว่าสิพาลุงป้าไปหาเก็บผักนะลูกเนาะ มีต้นหนึ่งมีน้ำโขงอยู่มันต้นใหญ่นะแม่เนาะ
มันสูง
แล้วว่าสิไปเก็บต้นที่น้ำมนต์ว่าเพิ่นเคยเห็นผ่านเคยเห็นน้ำข้างทางนั่นล่ะ
ฝนตกนะ
ฝนน้ำหัวเพิ่นบัดคือทางไทยเบิ่งนั่นล่ะ บัดมาฮอดสวนนั่นหม่องเขาเจ้าขายต้นแขต้นไม้หม่องเขาเจ้าขายต้นไม้ กาบ่เศร้าตกพี่น้องเรามันมาเว้ยเจ้าแย่ข่อยลงตากฝนที่ว่านั้นไปไปไปเที่ยวรุ่นยังมาหั่นน่ะเมียเงี้ยนก่อนตั้งหลักก่อนนั่นดอก เป็นอันว่าคุยกันอยู่เฮียนเน่าแม่พี่น้องถ่ายคลิปนะ อยากกินหยังอยากกินนมบ่ เอาแกะให้เพิ่นดู กวนไปซื้อแล้วนั่นกวนไปซื้อพี่น้อง เอาอยากได้แก้วน้ำ พี่น้องเบิ่ง ฝนบ้านเฮา แหงงอบงอยอยู่ตายจังว่า บัดบ่ตกคืออยู่นั่นบ้านเขาเจ้าที่เฮาไป บ่ตกเด้อพี่น้องว่าเวทให้เบิ่งนี่เห็นว่าแหงงอบงอเลย อันนั้นบ่าวอันน้องหนึ่งเอาน้องแบงเด้ทีมเขาลอยหั่นเพิ่นเอามาเรียนนำกันกับหน้าเพชรเพิ่นเอามาเรียนแล้ววันนี้เพิ่นบ่ได้เรียนมาเอาถิ่มไปหั่นเลย อันบ่าวเพิ่นอยากได้เครื่องหน้าเพชรเพิ่นแต่เพิ่นซื้อมาแต่โดนละแม่เพิ่นว่าแต่บัดนี้เพิ่นเลยเอามาเรียนนำกัน บ่ตกพี่น้องมันโดนแหงงอๆเลยบ้านโนนสะอาดเฮานะ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องขอบคุณการติดตามซับสไครบ์ไลค์แชร์ขอบคุณจากใจเด้อพี่น้อง เอาไว้พรไว้คลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณจากใจก็ตั้งใจว่าจะพาไปหาเก็บผัก บ่ได้เก็บผักก็คุยกันพี่น้องชมบรรยากาศนำทางแล้วก็ นำรถพี่น้องเลยสวัสดีครับ พรไว้คลิปหน้าครับ